มาเบิ่งนางเอกทางนี้ก่อนจักหน่อยได้หยังกิน
กินส้ม กินส้ม
กินส้ม
โดย
เฮ้ยส้มอิหยัง
ส้มมากลิ้นจี่
เอออุ้ย แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
คำแซ่บโซ่เบิ่งเด้
หึ
คำแซ่บโซ่เบิ่งแหน่
คำแชบโฉแบบว่าความโฉแชบนะ
โซ่แซ่บโซ่แซ่บ
เป็นก็หรืออันเราความ
อื้
แซ่บ
โฉ
อ อุ้ยเป็นหยังอะลูก เฮ้ยไห้ดิกระดอ นางเอกครับมาพ้อนางเอกสองคนครับแต่ว่าผมสิบ่ได้มาหานางเอกสองคนนี่เด้สิไปหานางเอกอีกสองคนหนึ่งครับวันนี้ <laughs> ไปขอบใจเด้อขอยมาหยอกเล่นซื่อเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปหานางเอกคนหนึ่งครับ ใส่ละนางเอกคนหนึ่งอยู่ไสน้อบัดนี้เฮ้ย นี่ครับ ตอนนี้ครับตอนแลงๆครับสวัสดีบรรยากาศตอนแลงๆครับมาพ้อกับนางเอกสาวสวยคือเก่าครับน้องปูนาครับ
สวัสดีจ้า
บ่ไปกินส้มให้เขาบ่
นี่แหละ
ไปนี่เขากินส้มกันว่าหั่นไปเบิ่งเขามา นึกว่าเจ้ากับโดล่าว่าหั่นเลยย่างไปเขากินสองคนพอดี
ข้าวนอน
อู้แสบตาขี่รถมาไกล ได้หยังกินข้าวแลงไป
มื้อนี้บ่ น่าจะหมกปลา
หมกปลา
<laughs> หมกปลาน้อย
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
อีกแล้วบ่
<laughs> อีกแล้ว ว่าสิชวนอ้ายนายกินข้าวแลงนำ
ฮะเอาอีกแล้วมาเล่นนำยามใดก็ชวนกินข้าวตอนนั้นมาเช้าก็ชวนกินข้าวเช้ามาแลงเอ้ยมาเที่ยงก็ชวนกินข้าวเที่ยงมาแลงก็ชวนกินข้าวแลง
แม่น
ได้หยังกินเกาะ
ตำบักหุ่งกับหมกปลา
ตำบักหุ่งอีกแล้วเฮาตำบักหุ่งกันจักรอบตั้งแต่มานี่ถ่ายคลิปนี่
มาทุกรอบก็ได้กินทุกรอบ เพราะว่ามันมีแต่ส่ำนี้
<laughs> ตามพื้นตามเพเฮาเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าหน้าตาน้องเพิ่นนี่บ่ได้ตามพื้นตามเพเลยครับ <laughs> หน้าตานี่คือคนขึ้นห้างแต่ว่ามาอยู่บ้านป่าบ้านดงเบิ่งทางฉากหลังนี่ครับมีต้นไม้มีภูเขามีบรรยากาศแบบคือบ้านป่าบ้านดงนี่แหละแต่คนก็คือคนในเมืองนี่แหละ
หน้าตา คน
<laughs> เดี๋ยวๆอ้ายคิดหาเมนูก่อนบัดเทื่ออ้ายมีเมนูแปลกๆเดี๋ยวไปถามอีกนางเอกอีกคนหนึ่งน้องโดล่าถามโดล่าโดล่าสิกินหยัง
โอเค
สิไปไสบัดนี้ฮะ
ไปเที่ยว <laughs>
ไปเที่ยวทางใด อ้ายอุตส่าห์มาหาเด้ยามมื้อแลงนี่ เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกครับถ้าเกิดมายามกลางเว็นนี่น้องสิบ่ค่อยอยู่กันเพราะว่าน้องก็ไปเฮ็ดเวียกนั่นนี่ซอยพ่อซอยแม่หั้นนะไป ปกติถ้าเกิดบ่มีเวียกนี่ไปบ่ได้ไปโรงเรียนไปหยังเกาะ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงเรือย
โรงเลื่อยไปเลื่อยไม้ หน้าตาจั่งซี้บ่เลื่อยไม้
แม่น
ป๊าดแบกไม้ แบกอยู่บ่หรือว่าเลื่อยหรือว่า ยก
บางทีก็แบกบางทีก็เลื่อย
อ๋อ เลื่อยเป็นอีก
เป็น มันเป็นเครื่องเนาะ เรายู้เข้ายู้ออก
นี่แหละครับชีวิตครับชีวิตน้องโดล่าอันนี้คือความจริงนะครับเรื่องจริงเลย พู้นล่ะเรือนเพิ่นก็อยู่พู้นล่ะอยู่เทิงพู้นล่ะ เทิงภูพู้นล่ะครับ ติดหน้าผาพู้นล่ะ อันนี้คือชีวิตจริง
จริงๆ
ยามบ่ได้ไปโรงเรียน
แม่น
ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็อย่างที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนะครับก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลี้ยงน้อง จั่งซั้นเนาะ สู่พ่อสู่แม่กินยามพ่อยามแม่มาแต่เฮ็ดเวียกแล้วก็มื้อนี้ได้หยังกินกับข้าว
บ่มี
น้องปูนาชวนอ้ายได้บ่ครับนี่
ส่วนไปไส
ชวนอ้ายกินตำบักหุ่งปิ้งปลาว่าซั่นเอ้ยหมกปลาว่าซั่น <laughs> มายามใดกินตำบักหุ่ง <laughs>
บ่มีแนวกินเนาะ
ปกติกินหยังอยู่บ้าน
กินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้แหย่ไข่มดแดง
อ๋อพวกแกงหน่อไม้ หมกปลาไข่มดแดงจั่งซี้บ่ของธรรมชาติที่หาได้คือส่วนมากเราบ่ค่อยได้ซื้อเนาะน้องไปหาแหน่แม่ไปหาแหน่พ่อไปหาแหน่เราไปหาแหน่เอาจั่งซี้มื้อนี้อ้ายสิเลี้ยงอาหารพิเศษดีบ่
เลี้ยงหยัง
หือ
เลี้ยงหยัง
ซิ้นดาดเคยกินอยู่บ่
บ่
<laughs> เว้าบุญเว้าบาปอีหลีนี่บ่เคยกินจักเทื่อ
ปีนึงบ่ได้กินเทื่อหนึ่งจ้ะ
<laughs> ป๊าดน้องโดล่าบอกว่าปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งจักเทื่อว่าซั่นปีนี้ได้กินจักเทื่อแล้วนี่
ยัง
จักเดือนมาแล้วเอานับเป็นเดือนโลดไปจักเดือนมาแล้วบ่ได้กินซิ้นดาดนี่
แต่ปีกายนี่
<laughs> โอ๊ยปีกายหามา 2-3 เดือนนี่2 เดือนนี่
ปีกาย
<laughs> ปีกายนี่เดือนใดเอากินล่าสุด
เดือนที่สองพู้นแหละ
พอ 3-4 เดือนแล้วครับตกหนึ่งปีหนึ่งนี่กินประมาณเดือนจักเทื่อกินซิ้นดาด
ปีนึงกินเทื่อเดียว
<laughs> กินยามสำคัญเนาะเวลาสำคัญเวลาที่แบบว่านั่นปีกายนี่ได้กินเทื่อเดียวเบิดปีค่ะ
แม่น
ป๊าดแต่ว่าหั้นพวกอื่นอยากกินอยู่บ่พวกอ่อมเนื้อพวกต้มเนื้ออิหยังจั่งซี้ได้กินอยู่เนาะพวกหมูพวกหยังปิ้งหมูอิหยังได้กินเนาะแต่ว่าซิ้นดาดนี่บ่ค่อยได้กิน
แม่น
<laughs> ตอนนี้เห็นเจ้าของในกระจกอยู่บ่
เห็น
บ่น่ารักอยู่บ่
บ่
<laughs> ทุกคนคันทุกคนว่าน่ารักก็พิมพ์มาครับพิมพ์มาครับว่าน่ารักหรือบ่น่ารักครับตอนนี้ก็มาเล่นนำน้องครับตอนแรกก็ว่าสิมาเล่นแบบว่ายามมื้อแลงเนาะมาสัมภาษณ์นั่นนี่มาเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นไปมาเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวน้องปูนาเอิ้นกินข้าวพอดีเพิ่นชวนกินตำบักหุ่งอ้ายก็เลยว่าอ้ายเมนูอ้ายชวนไปกินข้าวคือกันบัดนี้ <laughs> มีเมนูพิเศษให้ก็เลยว่าถามเจ้าก่อนเจ้าอยากกินหยังเจ้าอยากกินหยังมื้อนี้สาว
กินหยังก็ได้
เอาซิ้นดาดเนาะเจ้าบ่เคยกินเนาะโดนๆกินซิ้นดาดเทื่อหนึ่งเนาะจำปีกินเทื่อหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับถามว่ากินปิ้งหมูปิ้งหยังก็เคยกินบ่กินแต่ว่าซิ้นดาดนี่ก็บ่ค่อยได้กินเนาะเพราะว่าถ้ากินถ้าไปกินคนเดียวมันก็บ่ได้อีกแต่กินกับครอบครัวก็โลหนึ่งมันก็บ่ได้อิ่มเนาะเพราะว่าครอบครัวก็3 2 3 4คนพู้นก็เลยบ่ค่อยได้กินเอาจั่งซี้เดี๋ยวมื้อนี้ก็ตกลงแล้วบ่อ้ายพาไปเลี้ยงซิ้นดาด
โอเค
<laughs> โอ้ยโอเคแบบบ่คิดเลยนะโอเคเลย
โอเค
บอกพ่อบอกแม่แล้ววะบอกเลาแล้ววะ
ยัง
<laughs> ไปบอกเลาเด้อให้มันเลี้ยวเด้อ
โอเค
เออว่าไอ้นายมาเลี้ยงซิ้นดาดเด้อตอนแรกว่าสิกินกับเพิ่นนั่นแหละครับไปมามันก็เนาะน้องว่าตำบักหุ่งกับปิ้งกับหมกปลาบ่หรือแกงปลาปูนาว่าเจ้าได้เด้เรือนเจ้าได้หยังซะ
ได้หยัง มีหยังมีแต่บักหุ่งหั้นแหละ
หือ <laughs>
มีแต่มะฮุง
บักฮุงอีกแล้วตำบักฮุงอีกแล้วตอนแรกก็กินตำบักฮุงเที่ยงก็ตำบักฮุงเช้าก็ตำบักฮุงถ้าเกิดว่านอกจากตำบักฮุงก็กินส้มกินแซวตำบักงิ้วไปซั่นเนาะ
มะขาม
บักขามบ่โอ
ขามมะม่วง
้ กินส้มไปซั่นเนาะกระดอกกระเดียครับนี่แหละครับชีวิตอันนี้คือเรื่องจริงนะครับบ่ได้ตกบ่ได้แต่งบ่ได้ว่าเอาเดะน้องเพิ่นก็แบบว่านั่นอีหลีเอาโอเคเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอ้ายเลี้ยงซิ้นดาดสิไปกินอยู่ร้านหรือกินอยู่เรือน
กินใส่ก็ได้
เอาจั่งซี้ไปถามพ่อแม่ก่อนเนาะ
โอเค
โอเคไปบอกเลานำว่าอ้ายนายสิเลี้ยงซิ้นดาดเด้อเดี๋ยวอ้ายไปบอกปูนานำขอพ่อขอแม่แล้วยังบ่พอครับก่อนสิไปต้องได้มาลาลูกอีก
ได้ลาลูกสาวก่อนค่อยไป้
โอ ย
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคือเดียวบอก
บอกลูกว่าแนวใด
แม่ไปกินซินดาดกันเด้อ
เฮ้ยคือกระดอดเนาะคืออยู่เดะคืออยู่เดะ
แม่ไปหาผู้บ่าวก่อน แม่ไปหาผู้บ่าวก่อนแล้วแม่มาหา อยู่น้ำปลาท่า
มันเยอะ
เนาะอยู่น้ำปลาท่า
คืออยู่เดะชื่อหยังลูกชื่อหยัง
ซื้อตาน้อย
ตาน้อยบ่
แม่
ซื้อเมยะ
ซื้อเมยาซื้อจริงนะซื้อเมยาซื้อลินแล้วซื้อตา
จริง
น่ารักขนาดว่าหน้าตาคือกันเลย
น้อย
อันนี้ตาตีบอันนี้ตาน้อยโต
นะตาตีบกับตาน้อยครับพอดีแม่ชื่อตาตีบลูกชื่อตาน้อย
มัน
อ้าเปียกหมดแล้วนี่
บอกไอ้ตีบจ้ะซื้อขนมมาฝากแน่
พอ
อันนี้คือป้าบ่นี่
ลูก
ป้า
เลี้ยงไว้ท่าเด้อ นะครับพาสองสาวไปแล้วตกลงก็คือว่าไปกินซิ้นดาดครับได้สองสาวยังบ่พอครับได้สามสาวอีกต่างหากนี่ <laughs> ได้น้องนกครับหลังๆได้น้องน้อยไปซอยอีกน้องนกดุมันเด้อครับน้องนกนี่จับไปดีเด้อน้องนกเด้อตกรถเด้อ
แข็งแห้งเด้อหมาแมวเยอะนะนี่พอปะเป็นยังพอแล้วพอแล้วโอเคกินกะ
จักเดือนแล้วบ่ได้กินจิ้นดาด
ประมาณ2-3 เดือนแล้ว
โอ้ 2-3 เดือนแล้วโอ้หลายเดือนอยู่ติหั้นนี่ ปีนี้บ่ทันได้กินจักเทื่อ
บ่ยังเลย
บ่ทันได้กินเลย
แม่น
โอ้ยกระดอกกระเดี้ยน้องโดล่าว่าเบิดปีปีกายได้กินอยู่สองเทื่อว่าซั่นแม่นบ่
เราก็ได้กินนำเลาปีกายสองเทื่อ
โอ้แต่พู้นน่ะ
แม่น
โดนๆกินเทื่อหนึ่งครับสมใจอาหารที่เพิ่นอยาก นางเอกทั้งสองครับนางเอกอีกคนหนึ่งกำลัง
เมืองสุดคือสิไปเที่ยวทะเลนี่แหละตื่นเต้นได้มากินซินดาด
โดนๆกินเทื่อหนึ่งจักเดือนแล้วบ่ทันได้กินนี่
เฮานี้สำหรับเฮานี่บ่
อืม อืม
โอ้6-7 เดือนแล้วได้
โอ้เกือบปีพุ่น
อืม
กระดอกกระเดี้ยไปอยู่ไสมา
อยู่บ้านนั่นล่ะส่วนหลายก็กิน้แต่ตำบักหุ่ง
โอ ย ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาอยู่หั้นติ
ใช่
ก็ธรรมดาครับน้องเพิ่นแบบว่า ถามว่ารักสวยรักงามบ่รักสวยรักงามอยู่ครับแต่ว่าก็อยู่ด้วยความพื้นเพธรรมชาติเราเนาะเราก็แบบว่า ตามพ่อแม่หาให้กินตามเราหาให้กินได้เราก็ตามนั้นล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ตามที่เพิ่นว่าล่ะครับไปรอบใดก็สิเห็นถ่ายคลิปล่ะครับไปกินตำบักหุ่งกินปิ้งปลาไปซั้นล่ะ ไป
พร้อมเสิร์ฟ
โดนๆครับน้องว่าแบบว่าบ่ได้กินจักเทื่อหั้นนะก็เลยพามากิน ไปรอบใดเพิ่นก็ชวนกินแต่ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาแหน่ปิ้งนั่นปิ้งนี่ที่เพิ่นตามเพิ่นแบบตามเพิ่นหาได้ล่ะครับก้อยไข่มดแดงคือรอบก่อนนี่ครับนี่น้องนกไปหาครับ รอบนี้ก็เลยพามากิน ซินดา ร้านซินดานี่ก็ห่างจากบ้านประมาณจักหลักครับ
ประมาณสาม
สามหลักโอ้สามหลักขี่รถไกลแท้เป็นบักโดนหนึ่ง
ข้อไกด์แล้วนะนี่นะ
ไกลอยู่เดะสามหลักครับผมสามหลักก็คือ3 กิโลครับแต่ว่ามันก็เป็นทางแบบว่า จากบ้านมามันก็จะแบบมันก็คือรู้ไกลนี่แหมคือรู้สึกความรู้สึกว่าไกลนี่แหมครับต้องออกมาไกลนะ นก เอิ้น FC มากินนำแหน่
มากินนำกันเด้อ
เอิ้นไผ
KFC
บะ
มึง
เอิ้นแหน่
มากินนำกันได้ <laughs> มาเด้อ FC กินซินดาด นำน้องปูนา
โดนๆได้มากินเทื่อหนึ่งครับเป็นจั่งใดรสชาติแซ่บอยู่บ่ <laughs> เป็นจั่งใดโดล่า แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บจนปากบ่ออก
ปูนานะ
นี่เด้ซะ
ถามปูนา
แซ่บ แฮ่งแซ่บแหละตัวเนี้ย
บ่
แม่น
เดี๋ยวหน้าเจ้าของเบิ่งดู
อืม
<laughs>
บ่ติดแต่ว่าคนเฮ็ดนั้น บ่ติดหม้อเนาะ
แม่
จุ่มจุ่มแล้วค่อยเอามาใส่เออ
อืม มักกินกุ้งเนาะเจ้าเนาะน้องนกเนาะ
หาผู้บ่าวอันอิหยัง
กุ้ง สองหัวสามหัวพุ่นเดี๋ยวนี้นะ
หาผู้บ่าวมันขึ้นเฮือนนะเขาเอิ้นว่า
สามโตสี่โต คือน้องนกนี่เป็นคนดุคนมันเลยครับ ดุมันนี่แบบว่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลงสิบ่ค่อยอยู่ดอกเข้าป่าเข้าดงหาขุดปูหาหอยแหย่ไข่มดแดงไปซั่นเนาะ หาคุอย่างครับของป่าหาหน่อไม้ช่วงนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นหาหน่อไม้ว่าซั่น
จุ่มแล้วค่อยเอาใส่มันติดหม้อ
นี่
มันในโฮบอกเบา
หึ
มันมีตัวเบานำนะ
อู้ รู้จักกับโตเบ้า
โอ้
เกิดมานี่เรายังบ่เคยไปหาจักเทื่ออยู่โตเบ้า
เข้าไปนำไอเฮาบ่นะ
บ่โอ้เพิ่นพาหาบ่โตเบ้าติ
ไปนำแม่ก็พาไปแล้ว
มันอยู่หม้องจั่งใดโตเบ้า
มันก็เป็นควายอยู่
ขุดเอาบ่
แม่นควายมันใหญ่
อืม อืม
ปล่อยเบ้าวันนี้มันเกิดจากหยัง
แต่ขี้งัว <laughs> เบาน้อยก็ขี้งัว
ขี้ควาย
อืมมีเบ้าน้อยเบ้าใหญ่อีก
อืม
อืม นี่ สำหรับสองสาวนี่ก็ส่วนมากก็ถ้าบ่ได้ไปโรงเรียนก็นอนอยู่เรือนนะครับ <laughs> เว้าเล่นเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นนั่นล่ะครับก็เวียกตามพื้นตามเพเพิ่นล่ะไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็รับจ้างไปแต่ละมื้อไปหั้นล่ะพอได้เงินใช้พอได้เงินไปโรงเรียนครับ โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งแต่งตัวสวยมากินเลย
มื้อใดว่างก็มาส่งเครื่อง
ห่างบ้าน 3 กิโล
แต่งตัวปานว่าสิไปเที่ยวทะเล ถ้าบ่ได้ไปการก็ไปส่งเครื่อง
อืม อืม
ขายเครื่องออนไลน์
อืม อืม ชื่อหยังเกาะ
โต๊ะ
ชื่อโต๊ะ
โดย
เฮ็ดงานอยู่นี่โดนแล้วบ่โต๊ะ
หาละมาสอง
สองมื้อบ่ อยู่บ้านใด
อยู่บ้านโพนคำ
โพนคำนี่บ่
โดย
อายุเท่าใดล่ะโต๊ะ
13
บ่โอ๊ยโตคือท่าทางแท้ <laughs> ดุกะด้อเนาะ13เฮ็ดได้3มื้อ2มื้อ
โดยหาละเฮ็ดสองมื้อ
อืม
แม่น
มาจักโมงฮอดจักโมง
เจ็ด5 โมง 4 โมงหา9 โมง
บ่
9 โมง
เพิ่นให้เป็นมื้อเลยบ่
บ่เป็นเดือน
อ๋อให้เป็นเดือนตกเดือนเท่าใด
เดือน800,000
โอ้800,000เลย
โดย
โอ้800,000ก็1,000กว่าบาท1,600 1,500พู้นเด้อเนาะ โอ้ ดุขนาดเนาะ โดครับ เรือนอยู่ทางใดโด
เรือนอยู่แถวทางเข้าบ้านโพนคำ
โอ้ทางเข้าบ้านโพนคำพู้น
โดย
อืม
อืม แป๊บนึงเอา อืม
เอาเบิดอันนี้นะ
ฮะ
นี่นะอมเบิดนี่นะ
โอ้ โอ้ไหนไหน
อ๋อ
โอ้ยเนาะเอาไหน
ทั้งแสบทั้งม่วนครับ กินไปนำเล่นไปนำ ขึ้นไป
ตกใจสิอิ่มแล้วว่าเดี๋ยวนี้
ฮู้เรื่องอยู่บ่เขาเล่นหยัง
น้ำลายเป็นแบบ อลี
ม่วนครับโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งครับ7 เดือนเป็นปีแล้วเพิ่นว่า เป็นปีบ่ปีก็7 เดือนนั่นแหละว่าซั่น บ่ได้กินโดนหลายต้มอันนี้จนบานเบิดแล้ว ฮอทดอกบานเบิดแล้ว
บานไปเลย มันบานนี่แหละมันยังแซ่บ
บ่
บานมาแล้ว
กินโซ่กินโซ่กินโซ่เป็นจั่งใดฮอทดอก
มันยังห้อยอยู่
ฮอทดอกมันแซ่บอยู่บ่
แซ่บแล้วเนาะต้มบานๆยังแซ่บ
อืม
กินดอกบานเด้อพี่น้อง
ยิ้มแล้วก็เฮ็ดอีก
เอาจั่วเลย หากินซีนแท้ แหมมันดำไอ้จะไปกองกันเนาะกองไทยวิดีโอเนาะ แล้วมันจะอยู่ในนี่ดิมันจะอยู่หาหน้าจอมันหาจอมันไม่ได้หาไอ้ต้องไปเรียนกันแต่หน้าจอมันจะไม่ถึง ไอ้ตั้งหน้าจอให้มันดับไปนะแต่มันก็ถึงเก่า มันต้องกดมันจะติด เป็นยังไงนั่นเองน่ารักบ่ เอองานดีนะเว้ย งามงามงามคือตอนนี้ผมให้ตากล้องแบบ ตากล้องจำเป็นนะผมห่ออันนี้อยู่ห่อที่ให้น้องห่อที่ได้ให้น้องเมื่อตรงนี้ต่อ บ๊ายบาย
ว้า
เป็นจั่งใด
หมูสองโล
แซ่บอยู่บ่เป็นจั่งใด
คนสองคนบ่
<laughs> เป็นจั่งใดในรอบเกือบ1
สดเนื้อ
ปี ควร
เจ็บมากค่ะ
เอาของห่านมาส่งครับ
ข่อยเมื่อส่งก็ได้เสือเหลืองนี่แต่ว่าเสือดำนี่อยู่ก่อน
บ่ <laughs> ถูกใจเพิ่นขนาดครับเจ้าของร้าน เห็นนางเอกผมน่ารักครับมาเวียนอยู่ว่าไปใส่เลย <laughs> <laughs> ในรอบเกือบปีครับเป็นจั่งใดอิ่มบ่
อิ่ม
นี่เด้ทั้งหลังนี่เด้เป็นอะไร
แซ่บอิ่มน้ำ
เฮ้ยนี่เด้ซะนี่
อร่อยจังหู
<laughs> ก็ขอบคุณน้องทั้งสองทั้งสามครับก็มีโอกาสมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการ เลี้ยงเทื่อแรกของเฮาเนาะ เทื่อแรกๆเลยเนาะที่เฮาแบบว่ามากินแนวนี้เนาะเดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์ไปเรื่อยครับในรอบข้างหน้าครับอาจจะเฮ็ดคลิปให้ไปเบิ่งให้เบิ่งไปเรื่อยครับก็ขอบมกขอบใจน้องทั้งสองทั้งสามครับแล้วที่นี่ก็ได้เวลา อันสมควรแล้วปิดคลิปเมื่อบานค่ำแล้วบัดนี้ เสียหายไปส่งอยู่บ่ข้างหลังค่ะ อาสามมื้อเลยบ่
สกอยเลยแหละ
<laughs> ไปขอบคุณบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เสร็จแล้วโดบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ขอสั่ง YouTube แน่เบิ่ง
ฮะ บ๊ายบายไงก่อน
บาย
<laughs>
กินกันเขากันบายมาส่ง เมื่อกันเด้อ ป้าสองคน
ไป